เราเป็นแม่ full time อะค่ะเลี้ยงเอง 24 ชั่วโมง ค่อนข้างเยอะด้วยความเป็นมือใหม่ด้วยอะค่ะ อุ้มหลับวางร้องแต่คลอดจนแบบ3 เดือนใน3 เดือนแรกอะ สมเหตุสมผลน่าจะเป็นเรามีหวังอะวันแรกคือมันเห็นผลนะเหมือนกับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะค่ะเรามั่นใจมากขึ้นภูมิใจมากเวลาเราพาลูกไปเที่ยวได้มีเวลาพักผ่อนนั่งชิลหรือจะไปหาอะไรกินเลยดูซีรีส์ คือมันใช้ชีวิตได้แบบ จะว่าเวอร์ก็ได้นะเพราะว่าเราทำอย่างนั้นจริงๆแต่เรารู้สึกแบบ เฮ้ยทำได้ทำได้ยังไงอะไรขอวิธีก็คือไปเพจโค้ช ลูกจากที่เราคิดว่าเขาเลี้ยงยากอะค่ะง่ายแบบ พลิก พลิกเห็นได้ชัดเลยอารมณ์ดี พัฒนาการดีเองก็คือได้นอนเต็มอิ่มเราก็เล่นกับลูกเราก็จอยกับลูกทุกสิ่งอย่างลังเหลือที่จะแบบไปเล่นกับลูกพาเขาไปทำกิจกรรมหรือทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ มันว้าวอะ